สวัสดีค่ะพี่น้องๆสาวๆผิวเข้มค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกับน้ำอีกแล้วนะคะวันนี้ก็เห็นใส่เสื้อลายดอกอย่างนี้ Songkran แน่นอนนะคะก็เป็นคลิปที่หลายๆคนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะนะคะว่า Songkran ปีนี้จะแต่งหน้ายังไงนะคะไปเล่น Songkran มีความปากบวมด้วยนะคะสิวเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะแรกนะคะสำหรับการแต่งหน้าไปเล่นน้ำ Songkran เนี่ยเนาะเราก็ต้องลงกันแดดก่อนเนาะเพราะว่าแดดเมืองไทยมันร้อนนะคะน้ำก็เลือกเป็นของ ซี เอ ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่ามันดีก็เลยใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะลงกันแดดก่อน งั้นต่อกันด้วย primer ค่ะของคอลเลกชันตัวนี้ค่ะลงให้ทั่วหน้าเลยนะคะ อ่าลง primer เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะมาเป็นรองพื้นนะคะก็จะเป็นรองพื้นตัวดังนะคะคือเลฟลอนนั่นเองเขาบอกว่ากันน้ำกันเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยนะเราก็จะลงรองพื้นตัวนี้กันนะคะอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวลงรองพื้น แป๊บนะคะ ลงเอ่อรองพื้นไปเสร็จแล้วก็ต้องตามด้วยคอนซีลเลอร์กลบรอยสิวไปนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะเกลี่ยด้วย อันนี้แต่ว่าจุ่มน้ำมาด้วยนะให้มันแบบแน่นอะ ต้องมีความแน่นนะคะ Songkran พื้นเสร็จแล้วหน้าเนียนกริบแล้วนะคะเราก็จะมาลงด้วยตัวนี้นะคะนั่นใช้เป็นของ U-Star นะคะเป็น Sassy Sweet นะคะในการลงแบบเป็น แก้มงานแก้มเราด้วยนะ เพื่อแบบความ สดใส นะคะเพื่อความติดทนนานด้วยเราก็จะใช้เป็นแบบเนื้อแบบนี้นะคะในการลงแก้มเรา มีความแดงมาก มาแล้วต่อไปนะคะก็จะลงแป้งด้วยแป้งบูเต้เบอร์นี้เลยเบอร์สามนะจ๊ะแล้วก็ใช้พับนะคะจุ่มน้ำด้วยในการลงเพื่อความแน่นของหน้าเรานะจ๊ะ สาว คือมันเป็นแป้งที่แบบว่าเนียนมากนะ กันน้ำกันเหงื่อดีคุมมันดีเลิศอยู่ถูกด้วยประเด็นอะ งานหน้าเราแน่นแล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นงานคิ้วนะคะน้ำจะใช้เป็น ยี่สิบสี่ เซเว่น Waterline Pencil นะคะตัวนี้จะเป็นที่เขียนขอบตาแต่ว่าน้ำจะเอามา adapt นะคะเป็นเขียนเป็นหางของคิ้วเพื่อเพราะเขาบอกว่าตัวนี้มันติดทนกันน้ำด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาพิสูจน์กันนะคะโดยการน้ำจะมาใช้เป็นที่เขียนคิ้วเขียนแค่แบบบริเวณตรงหางนะคะ หางคิ้วอะนึกออกไหม หางหางเนี่ย นั้นนะคะก็จะใช้เป็นของเธอของเธอตัวนี้นะคะ เป็นตัวนี้จะเป็นเอ่อ eyebrow tattoo waterproof นะคะ เขาบอกว่ามันกันน้ำนะคะ เราก็จะมาลงถมไปอีกนะคะ งานคิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นงานตานะคะ วันนี้น้ำก็จะลงก่อนด้วย Urban Decay Eyeshadow Primer Potion นะคะ อันนี้ลงก่อนเพื่อให้ eyeshadow everything ที่อยู่บนตาเรามันติดทนนานขึ้นนะจ๊ะ เพิ่มสีสันให้ดวงตาของเรานะคะ ด้วยน้ำจะใช้เป็นเหมยลินดาตัวนี้นะคะ เป็นเอ่อ Cocktail Night นะคะ Gel Liner Pencil นะคะ ลงที่ เอ่อชั้นตานะคะ ให้แบบมันมีสีอะ เพราะว่าเขาแบบค่อนข้างกันน้ำมากๆเลยนะ แล้วก็ใช้นิ้วแตะๆเกลี่ยๆ จากนั้นนะคะก็จะใช้เป็น เอ่อ twenty-four seven Waterline นะคะ เขียน Inner Liner นะคะ ทั้งบนและล่างตาเลยค่ะ ตาเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมากรีดอายไลเนอร์เราด้วย Mistine So Black นะคะ ตัวนี้ตัวดังที่หลายๆคนรู้จักนะคะ เดี๋ยวเรากรีดอายไลเนอร์กันเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ตาแก้มเราเรียบร้อยแล้ว ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายน้ำก็จะใช้นะคะ เป็นไมลินดานะคะ ตัวนี้เป็น Color Lip Liner นะคะ น้ำใช้เป็นเบอร์ ศูนย์ห้า สีแดงไปเลยจ้า ตัวนี้เขาบอกว่ามันแบบมันกันน้ำมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้นะคะ ในการลงสีปากของเรานะจ๊ะ ปากบวมด้วยอ่ะ
และสำหรับขั้นตอนสุดท้ายท้ายที่สุดนะคะ หลังจากที่เราแต่งหน้าเราด้วย makeup ต่างๆ อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็อย่าลืมที่จะล็อกเครื่องสำอางเราให้ติดทนขึ้นไปนะคะน้ำก็จะใช้เป็นของ Urban Decay ตัวนี้นะคะ เป็นตัว Makeup Setting Spray นะคะ เป็น Long Lasting สูตร Oil Free นะคะ เราก็ใช้ตัวนี้นะคะในการฉีดเพื่อล็อกเครื่องสำอางของเรานะคะ ขวดใหญ่ด้วย แล้วก็จะฉีดเข้าไปทั่วหน้าเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะติดทนขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเลยนะคะ ว่ามันกันน้ำยังไงบ้าง เดี๋ยวจะพิสูจน์เบาๆด้วยฝักบัวก่อน ดูกันเลย
เป็นไงคะ ยังอยู่ครบ หลังจากที่เราจัดกันไปเบาๆด้วยฝักบัวไปแล้วก็ยังเห็นว่าทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจัดหนักกันด้วยขันเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ มาค่ะ ที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูขันที่สองเมื่อกี้เข้าจมูกเลย มาดูขันที่สองเลยนะคะว่าจะยังอยู่ไหม ยังอยู่ดีนะคะ ต้องปิดจมูกไว้หน่อย สถานการณ์จริงเราอาจจะไม่ได้โดนปิดจมูกอย่างนี้นะคะขันที่สามค่ะ เราต้องเจอการสาดลงจากข้างบนแบบนี้แน่นอนค่ะไม่ต้องห่วง ยังรอดอยู่ใช่ไหมคะ เออไปดูขันที่สี่ มาค่ะ ยังอยู่ค่ะ ไปเจอขันที่ห้าเลยค่ะห้าขันแล้วยังอยู่แน่นอนเชื่อเลย เป็นไงคะคุณผู้ชมคะและในส่วนสุดท้ายของคลิปนี้นะคะหลายๆคนอาจจะต้องเจออะไรแบบนี้ ต้องเจอแน่นอนค่ะ Songkran แบบนี้นะคะ หน้าเราก็ยังสวยเด้งอยู่เหมือนเดิมเห็นไหมคะไม่หลุดเลยเลิศมากนะคะ จบกับการพิสูจน์นะคะเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ